คำถามที่ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับประเทศเกาหลี คำถามข้อแรกนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลี เราควรทักทายคนเกาหลีด้วยคำหรือท่าทางแบบไหน คำทักทายแบบสุภาพก็คือ ฮันยองฮาเซโย คนเกาหลีจะกล่าวคำทักทายและคำขอบคุณนั้น คนเกาหลีจะต้องก้มศีรษะคำนับเสมอ ส่วนการโค้งต่ำระดับไหนนั้นจะขึ้นอยู่กับความอาวุโสของอีกฝ่าย คำถามที่สอง พระราชวังเคียงบกกุง จากเดิมที่มีเรื่องราวเคยเป็นราชวัง ทำไมในปัจจุบันถึงมาเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้ อดีตเคยเป็นที่พักของขุนนาง เนื่องจากมีสงคราม จึงเกิดความเสียหายจากสงครามจนกระทั่งปี คศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มีการบูรณะฟื้นฟูขึ้น ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อให้ทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์ คำถามที่สาม โซลทาวเวอร์สร้างมาเพื่อจุดประสงค์ใด เพื่อเป็นฐานส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์ แรกเริ่มเดิมที่หอคอยแห่งนี้มีไว้เพื่อเป็นฐานส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์ ตั้งแต่ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แต่ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดชมวิวและสถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดังของกรุงโซล ที่ผู้คนนิยมเดินทางไปชมความสวยงามของกรุงโซลในยามค่ำคืน คุณยังจะได้พบกับจุดคล้องกุญแจที่คู่รักทั้งหลายต่างพร้อมใจเขียนข้อความไว้บนแม่กุญแจ และนำมาคล้องคู่กัน เอาไว้ที่ราวเหล็กบริเวณฐานของโซลทาวเวอร์เพื่อเป็นสัญญาใจที่มีต่อกัน คำถามที่สี่ เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ จัดในช่วงฤดูอะไรของประเทศเกาหลี จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรในการเข้าไปชมเทศกาลนั้นบ้าง เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ นี้เริ่มจัดขึ้นในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติครั้งแรกในประเทศเกาหลี และบัดนี้ก็ได้พัฒนาขึ้นเป็นเทศกาลภาพยนตร์สำคัญระดับโลกแล้ว มีจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาของทุกปี หากจะไปเข้าร่วมก็จะมีตั๋วค่าเข้าชมประมาณ เจ็ดพัน ถึง สามหมื่น วอน และการแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานที่ คำถามข้อที่ห้า ทำไมอาหารของเกาหลีจะต้องมีรสจัดหรือนิยมทานอาหารรสจัดมากกว่าอาหารที่มีรสเบาๆ พูดถึงอาหารเกาหลี คนทั่วไปจะนึกถึงรสชาติเผ็ดร้อนของพริกและกลิ่นกระเทียม ที่จริงอาหารเกาหลีมีหลากหลายรสชาติ แต่ละมื้อจะมีอาหารตั้งแต่ สาม ชนิด ไปจนถึง สิบสอง ชนิด สำหรับราชวงศ์หรือเศรษฐีประกอบด้วยข้าวหรือโจ๊กหุ่มพร้อมกับถั่วต่างๆ ฟักทอง โสม เห็ด ธัญพืชอื่นๆ อาจเติมเนื้อสัตว์อย่างไก่หรือหอย จานถัดมาจะเป็นซุป สตู ผัก และเนื้อสัตว์ ซึ่งปรุงด้วยวิธีการต่างๆ ชาวเกาหลีเชื่อว่าอาหารคือยาในชีวิตประจำวัน หากกินอาหารที่ไม่สอดคล้องกับสภาพร่างกายแล้ว เราอาจเจ็บป่วยได้ และหากเรามีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมเช่นนั้นเป็นเวลานาน โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นย่อมยากที่จะรักษาให้หายได้ ดังนั้นชาวเกาหลีจึงมักใช้อาหารเป็นยา เช่น โสม ตั้งกุ๋ย และพืชผักสมุนไพรอื่นๆ ความจริงสมัยก่อนการปรุงอาหารของเกาหลีไม่นิยมใช้เครื่องปรุงรสมากนัก คำถามข้อที่ หก ทำไมเวลารินเครื่องดื่มต้องใช้มือสองข้างในการริน เพื่อแสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ ถ้าหากผู้ใหญ่เป็นคนรินให้เด็กก็จะไม่ใช้มือประคอง แต่ถ้าเป็นเด็กก็ต้องใช้มือประคองแก้ว
ค่ะคำถามข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้าเราจัดวางอาหารบนโต๊ะอาหารไม่ถูกระเบียบ แต่เราอยากวางตามใจชอบได้ไหม ตอบนะคะไม่ได้ค่ะ เพราะคนเกาหลีนิยมปฏิบัติสืบทอดกันมาโดยอาหารร้อน หรืออาหารที่เป็นน้ำนะคะ ให้วางด้านขวา ส่วนอาหารที่เย็นหรือแห้ง ให้วางด้านซ้ายชามข้าวนะคะ อยู่ซ้ายชามซุป อยู่ขวาชามอื่นๆค่ะ อยู่ตรงกลางช้อนอยู่ด้านขวา ส่วนตะเกียบวางด้านขวาถัดจากช้อนนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารของชาวเกาหลีนั้นจะไม่ใช้ช้อนและตะเกียบในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่มีมารยาทค่ะ หากผู้อ่านได้มีโอกาสไปเที่ยวเกาหลีก็อยากให้ทำแบบนั้นนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ หมวกแต่ละสีของผู้ชายมีกี่สี แต่ละสีแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ค่ะ แกะดำนะคะ ใส่เฉพาะคนที่สอบผ่านราชการค่ะ ส่วนแกะขาวใส่ไว้ทุกข์ค่ะ ส่วนแกะแดงทหารโชซอนใส่ค่ะ ค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ชุดฮันบกใส่เฉพาะวันพิเศษและวันธรรมดาใส่ได้ไหมนะคะ ตอบค่ะ ใส่ได้ค่ะ แต่ปัจจุบันคนเกาหลีไม่นิยมใส่กันนะคะ เนื่องจากวัฒนธรรมการแต่งกายแบบตะวันตกได้เข้ามาในเกาหลีนะคะ เมื่อร้อยปีมาแล้วนั้นชาวหญิงชาวเกาหลีจะสวมใส่ชุดฮันบกเป็นปกติทุกวันค่ะ ส่วนสุภาพบุรุษจะสวมแบบชุดชอเกาหลีนะคะ ปัจจุบันชุดประจำชาติฮันบกจะสวมใส่เฉพาะในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ในปัจจุบันชุดฮันบกทั้งผู้หญิงและผู้ชายยังสามารถใช้บอกฐานะได้ไหม หรือว่าปัจจุบันเป็นเพียงแค่แฟชั่นมากกว่านะคะ ในปัจจุบันยังบอกชนชั้นได้ค่ะว่า เพราะว่าชนพื้นบ้านธรรมดาจะใส่แบบสีพื้นไม่มีลวดลายนะคะ เรียบง่ายค่ะ ตามรายได้ที่มีแต่ถ้าฐานะมีฐานะหน่อยก็จะใส่แบบที่มีลวดลายมีสีสันมากขึ้นค่ะ แต่คนเกาหลีจะใส่แค่ช่วงเทศกาลหรืองานสำคัญเป็นส่วนมากค่ะ
ชุดฮันบกในสมัยนี้มีการผสมผสานให้เข้ากับแฟชั่นในสมัยปัจจุบันไหม ถ้ามีแล้วมีลักษณะอย่างไรบ้าง คำตอบนะคะในปัจจุบันได้มีหลากหลายรูปแบบในการประยุกต์ให้เข้ากับปัจจุบันอยู่กับผู้ที่ออกแบบว่าต้องการจะประยุกต์ชุดแบบไหน จะยกตัวอย่างเช่น ชุดฮันบกแฟชั่นที่ปรับให้เรียบง่าย โดยเสื้อฮันบกสีดำแขนยาว และกระโปรงผ้าไม้ลายดอกไม้ดูได้จากรูปนะคะ บัตรเดินทางมีแบบไหนบ้างและค่าบัตรเท่าไหร่ คำตอบนะคะ บัตรเดินทางมี สี่ แบบค่ะ โดยแบบที่หนึ่งก็คือ T-Money ราคา สามหมื่น วอน แบบที่สองก็คือ ซี ที Pass สามหมื่น วอนค่ะ บัตรที่สามก็คือทัวร์บัตรเกาหลีประมาณ สี่หมื่น วอนนะคะ และบัตรที่สี่ก็คือบัตร True Money M Pass ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่นสี่พัน วอนนะคะ ค่ามัดจำประมาณ สี่พันห้าร้อย วอน ค่าธรรมเนียมอีก ห้าร้อย วอนค่ะ เคยได้ยินมาว่าวัฒนธรรมการใช้รถไฟใต้ดินของญี่ปุ่น เมื่อเข้ารถไปแล้ว คนญี่ปุ่นจะใช้การพิมพ์ข้อความแทนเป็นการพูด เมื่ออยู่ในรถไฟฟ้า อยากทราบว่าที่เกาหลีมีวัฒนธรรมเดียวกันกับญี่ปุ่นไหม คำตอบนะคะ คนเกาหลีไม่ซีเรียสเรื่องการคุยโทรศัพท์หรือการพูดคุยกันบนรถไฟฟ้าเหมือนกับคนญี่ปุ่นนะคะ แต่ก็ถือเป็นมารยาทไม่คุยหรือส่งเสียงดังเกินไปบนรถไฟฟ้าค่ะ รถบัสที่วิ่งสถานีสั้นนี่มีสถานีลงสุดปลายทางที่ไหนไหม และวิ่งระยะทางเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ มีการวิ่งแบบรถบัสไทยที่มีเป็นสายๆไหม คำตอบนะคะ การวิ่งของรถบัส รถบัสสีน้ำเงินวิ่งไปตามสายหลักและวิ่งระยะทางไกลรอบกรุงโซล รถบัสสีเขียววิ่งระยะสั้นและรับส่งผู้โดยสารจากจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะ เช่น สถานีรถไฟ รถไฟใต้ดิน และรถบัสระยะทางไกล รถบัสสีแดงเป็นรถบัสด่วนที่วิ่งจากกรุงโซลไปยังนอกชานเมือง รถบัสสีเหลืองวิ่งวนภายในเขตกรุงโซล เพื่อเป็นการส่งเสริมระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพเช่นนี้ ภูมิภาคอื่นๆในเกาหลีก็มีการนำระบบรถบัสที่คล้ายกันไปใช้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าระบบขนส่งสาธารณะจะตรงต่อเวลา ซึ่งเห็นได้ว่ามีการแบ่งเป็นสายคล้ายๆของไทยเหมือนกันค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ เคยได้ยินว่าแต่ก่อนห้องน้ำที่เกาหลีเป็นห้องน้ำแบบใช้ร่วมกันทั้งชายและหญิง แต่มาเปลี่ยนเป็นใช้แยกกันในภายหลัง ในปัจจุบันนี้ยังมีห้องน้ำรวมอยู่ไหม ซึ่งคำตอบก็คือยังมีอยู่นะคะ ตามข้อมูลมาตรฐานห้องน้ำสาธารณะแห่งชาติ ที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ข้อมูลสาธารณะ ซึ่งดำเนินการโดยกระทรวงการปกครอง และการปกครองตนเองในปี สองพันสิบหก กล่าวว่า ประเทศเกาหลีมีห้องน้ำสาธารณะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งด้วยกัน จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมืองนะคะ โดยในจำนวนนี้มีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างชายและหญิงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบสี่ แห่งด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสาเหตุที่มีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันทั้งชายและหญิงเยอะขนาดนั้นก็เพราะว่าก่อนปี สองพันสี่ เกาหลีใต้ยังไม่มีกฎหมายที่กำหนดว่าควรแยกห้องน้ำของผู้ชายและผู้หญิงนั่นเองค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมากฎหมายก็เปลี่ยนไปโดยเริ่มจากในปี สองพันสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจัดงานฟุตบอลโลก และนั่นก็กลายเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมห้องน้ำของเกาหลีไปด้วยเลยค่ะ ดังนั้นเกาหลีจึงต้องเริ่มปรับปรุงห้องน้ำและเริ่มทำการแยกห้องน้ำชายหญิงไปด้วยเลย เนื่องจากมีการบังคับใช้กฎหมายมายังไม่ถึง สิบ ปี อาคารเก่าแก่จำนวนมากก็ยังคงไม่มีห้องน้ำแยกสำหรับชายและหญิงเตรียมไว้นะคะ